ครูที่ดีก็คือต้องครูต้องเปี่ยมไปด้วยทั้งความรู้และคุณธรรมนะคะ คือต้องสอนให้เด็กได้ได้ทั้งสองด้านไปพร้อมๆกันค่ะ
ครูก็ต้องให้ให้ทุกอย่างให้อภัยให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นให้กับเขานะคะค่ะ
คอยเป็นกำลังใจให้เด็กแนะนำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องมีความเมตตาต่อเด็กในทุกกรณี
ครูที่ดีนะครับก็คือครูที่ รักศิษย์อย่างจริงจังนะครับต้องการจะให้ให้ความรู้ให้ความเมตตากรุณาต่างๆนะครับ ทุกๆอย่างคือมอบให้แก่ ลูกศิษย์ของเราครับ
มอบ ความรู้ให้กับเด็กของเรานักเรียนของเราลูกศิษย์ของเราโดยที่เราไม่ปิดบังและไม่ หาอามิสสินจ้างกับลูกศิษย์ของเราเอง สุดท้ายเราต้องมีเมตตากรุณา มีพรหมวิหารสี่ให้กับลูกศิษย์ของเราครับ
ดิฉันมีความภาคภูมิใจในตัวเองตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตของความเป็นครูตั้งแต่เริ่มสอบบรรจุมาจนถึงปัจจุบันซึ่งกำลังใกล้เวลาเกษียณอายุราชการ เพราะว่าตลอดเวลาดิฉันคิดเสมอว่าดิฉันต้องอบรมสั่งสอนและปลูกฝังให้ลูกศิษย์ของดิฉันเป็นคนดีแล้วออกไปสู่สังคมได้อย่างดีงาม
เป็นความฝันอันสูงสุดของเราเลยนะคะว่าครูเป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็เป็น เป็นผู้สร้างจริงๆอะนะคะ
ผมภาคภูมิใจในความเป็นครูเพราะตัวเองอยากเป็นครูมากชีวิตครอบครัว ทุกคนในครอบครัวญาติพี่น้องคุณพ่อเป็นครูหมด จึงอยากจะเป็นครูแล้วก็เป็นครูที่ดีให้ได้ด้วย ชีวิตทุกทั้งชีวิตนี้ เป็นครูมาตลอดชีวิตและจะเป็นครูตลอดไปเป็นครูมืออาชีพขอบคุณครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญ ญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป
ปฏิญาณ
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ค่ะขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทุกท่านนะคะให้มีพลังในการทำผลงานคศสามนะคะสู้ๆนะคะ
ค่ะสวัสดีนะคะครูในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะก็ขอส่งกำลังใจให้คณะครูทุกท่านนะคะมีพลังในการทำงานในหน้าที่ครูนะคะงานในหน้าที่ครูเนี่ยถือเป็นงานอันยิ่งใหญ่มากเลยพวกเราเนี่ยโชคดีที่มีโอกาสเกิดมาเป็นครูนะคะก็ขอให้ใช้โอกาสเนี้ยทำงานเพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเด็กนะคะซึ่งถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะก็ส่งกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะ
งานเลี้ยงเลิกลาจำลาร้างไปตามเส้นทางทางของตัวเอง คนเราต่างคนต่างมีฝัน พันธะผูกพันเงื่อนไขจำเป็น สุขเพียงชั่วคราวเมื่อได้พบกัน เวลานั้นน้อยเหลือเกิน กันเราต้องห่าง รอคอยนานยังยืน หลังเราบอกกล่าวคำลา ลาลา
ในความอบอุ่นอันลึกซึ้งในห่วงคำหนึ่งรู้คิดถึงกัน คือการจำยอมยอมลาร้างไปตามเส้นทางเพื่อหวังพบกัน พูดคุยทักทายให้กำลังใจ ปลอบโยนและห่วงใย คือความหวังดี ทุกๆสิ่งที่มี ซึ้งใจอบอุ่นใจ อบอุ่นใจ
ในคืนเงียบเหงาที่ดาวหายอยู่อย่างเดียวได้เงียบเหงาวังเวง เจ็บจนยอมแพ้แก่จุดหมายเจอความหลากหลายสับสนตนเอง เมื่อมองผู้หวังดี ไม่มีเคียงข้าง เหนื่อยล้ามองเห็นเส้นทาง ก้าวไกลแสนไกล อยากกลับมาที่เดิมเสริมกำลังใหม่ เช่นอดีตที่ผ่านมา เท่านี้ก็สุขใจ ก็สุขใจ
ในความอบอุ่นอันลึกซึ้งในห่วงคำหนึ่งรู้คิดถึงกัน คือการจำยอมยอมลาร้างไปตามเส้นทางเพื่อหวังพบกัน พูดคุยทักทายให้กำลังใจ ปลอบโยนและห่วงใย คือความหวังดี ทุกๆสิ่งที่มี ซึ้งใจอบอุ่นใจ อบอุ่นใจ
ในคืนเงียบเหงาที่ดาวหายอยู่อย่างเดียวดายเงียบเหงาวังเวง เจ็บจนยอมแพ้แก่จุดหมายเจอความหลากหลายสับสนตนเอง เมื่อมองผู้หวังดี ไม่มีเคียงข้าง เหนื่อยล้ามองเห็นเส้นทาง ก้าวไกลแสนไกล อยากกลับมาที่เดิมเสริมกำลังใหม่ เช่นอดีตที่ผ่านมา เท่านี้ก็สุขใจ ก็สุขใจ